น้ำปลา เครื่องปรุงรสเก่าแก่ในประวัติศาสตร์ไทย ปรากฏครั้งแรกเมื่อไหร่ อาหารที่ต้องมีกันทุกบ้านหากเมื่ออาหารนั้นมาถึงมือถึงปากผู้กินแล้วยังไม่ได้รสชาติอย่างที่ต้องการ น้ำปลาหรือบางทีอาจเป็นน้ำปลาพริกก็เป็นสิ่งที่เรียกขอเพิ่มเติมได้ปกติในวัฒนธรรมการกินของไทย แต่ถ้าจะถามว่าเรากินเราใช้เราทำน้ำปลามาแต่เมื่อไรกลับยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน น้ำปลาปรากฏชัดเจนสมัยอยุธยาตอนปลายสุด ในกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงที่สันนิษฐานว่าเป็นพระนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร พระราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ตอนหนึ่งที่ว่า หมากม่วงดิบห่ามฝานใส่ในจานพานตะบะรอง นั่งล้อมห้องเนืองนองจิ้มน้ำปลางาปี่กิน หมากม่วงดิบห่ามให้ปอกฝาน งาปี่น้ำปลาจานจุ่มจิ้ม นั่งล้อมห้องกินกรานกินอยู่ เข็ดฟันผันหน้ายิ้มอิ่มเอื้อนราถอย คำว่า งาปิ เป็นภาษาชาววังหรือภาษาผู้ดี บางคอนว่ามาจากภาษาพม่า หมายถึงกะปิส่วน กะปิน้ำปลา ที่กล่าวถึงมาจากไหน คำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม เอกสารจากหอหลวงอันเป็นบันทึกความทรงจำของคนรุ่นสุดท้ายที่เคยใช้ชีวิตในกรุงศรีอยุธยา เล่าว่า อนึ่งเรือปากใต้ปากกว้าง6 ศอก 7 ศอกชาวบ้านยี่สารบ้านแหลมเมืองเพชรบุรี แลบ้านบางตะบูนแลบ้านบางทะลุบรรทุกกะปิน้ำปลาปูเค็มปลากุเราปลากระพงปลาหูปลากระเบนย่างมาจอดเรือขายแถววัดเจ้าพระนางเชิง นั่นคือกะปิน้ำปลาปูเค็มและปลาย่างปลาเค็มที่คนอยุธยากินกัน อย่างน้อยก็มีส่วนหนึ่งที่ส่งจากแถบยี่สาร สมุทรสงคราม บ้านแหลมบางตะบูนบางทะลุ เพชรบุรี แล้วล่องเรือมาขายแถววัดพนัญเชิง บ้านแหลมบ้านบางตะบูนและบ้านบางทะลุล้วนเป็นย่านทำนาเกลือที่ยังสืบเนื่องมาจนถึงสมัยหลัง ดังปรากฏรายชื่อเกลือจากท้องถิ่นเหล่านี้ รวมอยู่ในบายอชีเกลือต่างๆ สมัยรัตนโกสินทร์มีหลักฐานเอกสารเพิ่มขึ้น เช่นประกาศหมายรับสั่งในรัชกาลที่ 4 เมื่อปี 2396 เรื่องให้เรียกกะปิน้ำปลาว่าเยื่อเคยน้ำเคยความว่า คำบุราณราษฎรชาวบ้านเรียกกันว่ากะปิน้ำปลาคำข้าราชการกราบบังคมทูลพระกรุณาว่าน้ำเคย ว่างาปิพระราชดำริทรงเห็นว่าเรียกว่างาปินั้นหาสมกับของดีบังเกิดในเยื่อเคยไม่ แลงาปินั้นชอบแต่จะเรียกว่าเยื่อเคยจึงจะต้องกับของที่บังเกิดจึงจะควร แต่น้ำเคยนั้นข้าราชการเรียกว่าน้ำเคยก็ควรด้วยเป็นของบังเกิดแต่เยื่อเคยคำบุราณราษฎรเรียกว่ากันว่ากะปิน้ำปลาเห็นหาควรกับของที่บังเกิดไม่ตั้งแต่นี้ไปภายหน้าให้ข้าราชการพระบรมมหาราชวัง พระบวรราชวังแลเจ้าต่างกรมเจ้ายังไม่ได้ตั้งกรม แลอาณาประชาราษฎรทั้งปวงให้เรียกว่าเยื่อเคยน้ำเคยตามพระกระแสพระราชบัญญัติจึงจะควร อักขราภิธานศัพท์พจนานุกรมต้นรัชกาลที่ 5 พิมพ์ในปี 2416 ที่เก็บรวบรวมคำต่างๆ ก็ปรากฏคำว่าน้ำปลาด้วยเช่นกัน ดังนี้ กะปิ ของคนเอากุ้งตัวเล็กๆ มาคลุกเข้ากับเกลือแล้วทำให้ละเอียดสำหรับแกงบ้าง ตำน้ำพริกบ้าง เคยกุ้ง กะปิกุ้ง คือกุ้งตัวเล็กๆ ที่สำหรับทำกะปินั้น เหมือนอย่างเคยตาดำเปนต้น น้ำเคย น้ำปลา คือน้ำใสที่ไหลตกออกจากกุ้งกะปิทั้งปวงนั้น เช่นน้ำเคยในตะกร้อ หรือน้ำปลา น้ำปลา คือน้ำใสๆ ที่เกิดแต่ไตปลานั้น เช่นน้ำเคยเกิดแต่กุ้งกะปิ ตำรับอาหารแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ปรากฏว่าเครื่องปรุงรสเค็มหลายชนิดน้ำเคยดี คือน้ำเคยอย่างดี น้ำปลาญี่ปุ่น ซอสถั่วเหลือง และน้ำปลาร้า แต่สูตรอาหารส่วนใหญ่มักให้ใส่น้ำปลาดี สมัยรัชกาลที่ 6 หนังสือพิมพ์จีโนสยามวันศัพท์ ฉบับวันที่ 31 มีนาคม 2464 มีโฆษณาเกี่ยวกับน้ำปลาและระบุว่าทำจากเยื่อเคย ดังนี้ อาหารของไทยเราจะมีโอชารสดีที่ใช้น้ำปลาดีและน้ำพริกดีเปนประมาณ น้ำพริกเผาที่ดีอย่างที่หนึ่งผสมด้วยเนื้อปลากุเลาราคาเพียงกระปุกละ 1 บาท คลุกข้าวและจิ้มอะไรรับประทานมีรสอร่อยถึงจะเดินทางไกลก็เอาไปได้สะดวก กับน้ำปลาอย่างดีทำจากเยื่อเคยชั้นที่หนึ่งนั้นก็เปนยอดแห่งอาหาร จะเปนแกงจืดแกงเผ็ดหรือผัดอะไร ถ้าได้เหยาะน้ำปลาดีลงไปแล้วก็ทำให้มีโอชารสขึ้นเปนอันมาก ราคาขายขวดละ 1 บาทเท่านั้น ท่านต้องการให้อาหารมีรสอร่อยแล้วไม่ควรจะทิ้งน้ำปลาดีหรือน้ำพริกเผาของร้านเลขที่ 1790 ริมถนนมหาชัย จังหวัดพระนคร หนังสือชุดจังหวัดต่างๆ ที่รัฐบาลพิมพ์ขึ้นเนื่องในการฉลอง 25 พุทธศตวรรษ หนังสือจังหวัดจันทบุรีกล่าวถึงอุตสาหกรรมน้ำปลาในจังหวัดว่า มีโรงอุตสาหกรรมทำน้ำปลาที่อำเภอขลุง แหลมสิงห์ และท่าใหม่รวม 10 โรง เป็นโรงทำน้ำปลาขนาดกลางใช้ปลาทูและปลาเบญจพรรณผลิตได้ประมาณปีละ 200,000 ลิตร รสกลิ่นของน้ำปลายังไม่ดีเท่าน้ำปลาชั้นพิเศษของจังหวัดระยอง